สวัสดีค่ะ สาวหนึ่งเมืองสว่างผ้าเลาะผ้าเที่ยว มากับสาวนาพาเลาะค่ะ วันนี้ เฮาสิพาไปเที่ยว
สกายวอล์คค่ะ
สกายวอล์กเชียงคานซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย ได้เกือบไม่พร้อม ตั๋วละหกสิบบาท โอ้โอ้แปดสิบเพราะว่าเฮาสิเบิ่งสร้างนำเบิ่งสร้างแสดงนำนะคะ
หกสิบแปดสิบ
อ่า จะพาขึ้นไปเบิ่งพระใหญ่ไหว้พระใหญ่แล้วก็สกายวอล์กเชียงคานกำลังขึ้นรถ อ่า ตามมาตามมา
อ่า
ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ จากขึ้นรถมา แล้วก็มาฮอดแล้ว พระใหญ่ภูโคกงิ้วสุดแดนสยามของภาคอีสาน สกายวอล์กเชียงคาน สาวหน้าผ้าเลาะสุดยางสวย พร้อมจะพาไปเบิ่ง
พาเลาะพาปากแล้ว
สาวหน้าอยากเห็นหน้าเด้ เอออยากเห็นหน้าสาวหน้าเออสุดสุดชุดวันนี้สวยจังเลย โอเคครับ
พาเลาะเชียงพาเลาะจ้า
ต้องเลยต้องด้วย
เชียงพาเลาะจ้า
ไปต่อ
ไป ไปกันออก
ภาษา
มันเฮ็ดบ่เป็น
ฮอดแล้วขอ
ตายแม่
ฮอดแล้วขอ ฮอดแล้วขอสกายวอล์ก อ่า อันนี้คือตะโขน เชิญค่ะ เราจะไปถึงจุดไฮไลท์แล้ว อันนี้มีแต่ป้ายหลายภาษา
โพนสว่างยางชุมภาษาลาวเนี่ย
ภาษาลาวมีภาษาอังกฤษจ้ะ
อืม
มีดอกกระเจียว ไปทางนี้นะคะ เราจะไปถึงแล้วนะคะสกายวอล์ก
โอ้ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง
เปียกน้ำ <laughs> นี่น้ำหน่อยนึงแต่ว่าดีแล้วที่ฝนบ่ตกเด้นี่
ใหญ่กว่านั้นนิดนึง
นี่คือด้านหน้า
โอเค
อ่ะ
สวยมาก แต่ว่าตรงนี้เราต้องมานั่งใส่รองเท้าก่อนเด้
ไป
นี่ อ่า แจกรองเท้า โอ้ มีแล้วผู้ละอัน เดี๋ยว ใส่รองเท้าแป๊บหนึ่ง
อธิษฐานนะนี่จ้ะ
ไหว้เจ็ดรอบ
กลับมาถึงแล้วถ้าสอง
ไป
เอานี่ด้านเข้านะเด้อ มาเด้อสาวหน้าผ้ารอ ผ้าเข่าสกายวอล์กละเด้ ผู้ใดสิขาสั้นบ่ขาสั้นก็สิเป็นอีกแบบนึงมาเดินทาง
มา
มามาตามมา ตามมาตามมา มันต้องต้องออกหน้ามันต้องถ่ายไปเรื่อยๆ เดินให้ถ่ายโอ้โหสวยมากเลย ขอไล่สดไปน้ำเด้อ เราจะไล่สดไปด้วยนะคะ เชียงคานค่ะ แม่น้ำโขงค่ะ มีเพื่อนๆเอ๊ะสวยมาก ยังไม่ถึงจุดเสียวเพราะว่าตรงนี้ยังเป็น ต่อไปจะเป็นกระจก
ครับ สาวน้อยเมืองสว่างกับสาวนาพาเลาะกำลัง พาพาพี่น้องชม
เป็น
อ่าสกายวอล์กเชียงคานครับสวยบรรยากาศสวยงามครับ อ่าสาวๆกำลังไลฟ์สดกันอยู่ <laughs> ครับผม อันนี้คือสกายวอล์กเชียงคานครับ สาวน้อยเมืองสว่างกับ สาวนาพาเลาะพาพี่น้องเที่ยวชมบรรยากาศอันสวยงาม ครับผม ตอนนี้ อ่ากำลังเดินสิเข้าสกายวอล์กแล้วครับตอนนี้สาวน้อยครับ สาวนาครับกำลัง
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแล้ว
เดิน พาพี่น้องเที่ยวชม
ไม่กลับมาเดินต่อ
ส
เดิน
มามา
กายวอล์กเชียงคาน
ต่อเดินต่อไม่น่า
เดินต่อครับ
ครับผม
กลัวไม่น่ากลัวมาเลย
ไม่ต้องมองข้างล่าง
มองวิวมองภูเขามองหมอกอันสวยงาม มองข้างล่างนิดหน่อย อันนี้คือข้างล่าง มีหวาดเสียวอยู่นิดหน่อย เสียวไหมพี่วีเสียวไหม ผมไม่ได้ดู สาวหน้าพาลอยย่านความสูง มันสวยมาก เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง ว่ามันใหญ่ขนาด มองเลยค่ะจะได้รู้ว่าเรา กลัวเก่งแค่ไหน อันนี้แม่น้ำโขง มองอยู่ไกลๆอยู่ทั้งคู่ สวยมากเลย เป็นจังไดคะสาวหน้า รู้สึกหวาดเสียวบ่คะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นหวาดเสียวมองทางใต้ดู
ตื่นเต้นโอ้ยสวยมาก
หวาดเสียวไหม ไม่กลัวนะคะ คุณตากล้อง ขอบคุณพี่วีค่ะ
เอานะ
พี่วีก็ไลฟ์สด ต่างก็ไลฟ์สด สวัสดีค่ะซานฟรานซิสโกลูกศิษย์
อันนี้ตากล้อง
สวัสดีเจดา นี่ม่วนหลาย ท่านได้ไลฟ์สดนะเอาตากล้องก็จะถ่ายเนาะโอเค ติ้ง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  โอ้ยโอ้ยระวังระวัง ตากล้องตากล้องกันเลย มีแต่เรานั่นแหละจะกลัว คนดูเขาไม่กลัวหรอก เปิด
ชุด
ลงเฉพาะ
ตัว
นะเนี่ย
เดินสกายวอล์คเท่านั้น
เปิดชุดนะเนี่ย
ว่าโอ้โหสุดยอดมาก
ท่านใดที่นะคะจะเดินถ่ายภาพรอบนอกค่ะ ก็ยังไม่ต้องสวมค่ะ
ม่วนบ่ค่ะม่วนบ่
โอ้สุดยอด
เป็นจังไดหวาดเสียวบ่
มันอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น อยู่ตรงนั้นนะ
เสียวไหม <laughs> ก็ทำตัวสบายๆชิวๆมันก็จะไม่เสียว มันก็จะสบายดี
ว่าครับ ยกเลยลูก ไม่กล้องหน้าต้องกล้องหลัง
เจนี่
มาใส่
เหงื่อแตกแล้วนะเนี่ย
ว่าครับ
เริ่มเหงื่อแตกแล้วนะเนี่ย
ขนาดฝนรินปล่อยๆแบบเย็นสบาย
เริ่มเหงื่อแตก
ยอดเลย พักก่อนก็ได้นะคะ
เมื่อมาใหม่ก็ขอเชิญนะคะ เดินตรงเข้ามาด้านในก่อนเลยค่ะ มีอาหารน้ำดื่มนะคะ หาที่นั่งไว้ที่โต๊ะด้านนอก ห้ามนำเข้าสกายวอล์คทุกชนิดค่ะ ไม่มีรอบไม่มีคิวในการเข้าชมนะคะ ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วค่ะ ถ้าหากว่าท่านจะขึ้นไปไหว้พระขอพรนะคะ
ข้างล่างไหม
กับองค์พระพุทธก็ขอเรียนเชิญค่ะ ทำภารกิจของท่านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเดินถ่ายภาพรอบนอกนะคะ จะหาที่ทิ้งขยะนะคะ
แม่น้ำโขง
หลายท่านนั้นก็สวม ถุงรองเท้า ท่านที่ได้มาร่วมนะคะทำบุญในโอกาสที่จะนำนะคะไปสร้างศาลาพักศพนะคะที่วัดป่าปากหางค่ะ ซึ่งนะคะตำแหน่งที่จะสร้างนะคะก็อยู่ที่ วัดป่าปากหางนะคะนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ เลยลานจอดรถเข้าไปนิดนึงนะคะใกล้ๆกับทางขึ้นมาสกายวอล์กนี่เองค่ะ ค่ะก็ขอบารมีนะคะขององค์พระพุทธนะคะพระธรรมพระสงฆ์นะคะคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายค่ะจงดลบันดาลให้ท่านนั้นนะคะมีแต่ความสุขค่ะขอให้ท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
มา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 
เดินทางนะคะก็ขอให้ท่านเดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัย
พิชิตาพิชิตามามา
ค่ะที่สิ่งใดนะคะก็ขอให้ท่านได้ดังสมตามที่ตั้งใจอธิษฐานไว้ค่ะจงบรรลุทุกประการนะคะค่ะขอให้ท่านสำเร็จผลทุกประการค่ะก็ขออนุโมทนา
นี่ ไอ้ฟ้า เขากำลังถ่ายตรงนั้น จะมาตามระยะเหมือน เอ้ให้อยู่ให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ให้เห็นแต่เท้าไม่ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไร อืม มาถ่ายเอาเท้า อ่าแต่ให้เห็นข้างล่างว่าเราอยู่สูงเขียว มาเด้อมาเด้อหญิงกาย
รออยู่
ไม่มองไม่มอง
ตรงนี้ดีมากเลยเนี่ยหยุดหยุดตรงนี้
ไหนไหนไหน
มันสีดำกับสีเขียวดีมาก ว่าง เพลง action เปลี่ยนท่าจ้ะ อันนี้ thank you นะคะ เย้หนึ่ง mini heart
哎，我看看你，
เย้
这脚拿起来。
เอาเปลี่ยนท่าจ้ะเปลี่ยนท่าครั
哎啦，好，
บเปลี่ยนท่าจ้า
好一下的，好一下的草啊歌。
ท่าใหม่ค่ะ อ่า
你那看这个电脑好。
สี่สี่หนุ่ม F ได้ได้นี่ได้นี่
เอฟ
โฟโฟเอฟโฟเอฟ
โอ้
เอาแบบนี้ด้วยเช็คเช็คแบบนี้ มาเด้อโม่มาเข่าเท้าเด้อ
อย่าตกคานนะลูก
คนละขาข้างเหรอ
这个老爷，
คนละข้างเหรอ เออข้างกว้างๆมาถ่ายแล้วบอก
这这个敢若翕的，
ถ่ายเลย
到了，
ถ่ายยัง
啊，这个
ถ่ายหน้าด้วยอ่ะถ่ายหน้าวันนี้ถ่ายหน้า
ถ่ายเลยจะไปกันถ่ายหน้า
ถ่ายหน้าจ้า
มามามาทันทันทัน
Head,
มา
you see,
โอ้
you put the photo Buddha no head.
ย โอ้
Good one.
โอ้เราว่าเราเราไทยบ่งามมา
Yeah.
ถ่ายภาพ
No head.
โอ
Buddha. Buddha no head.
เค
ใส่อันข้าวนะ
อาทางนี้หน่อย
เดี๋ยวนะครับ
หนึ่งสองสาม
ต้องต้องไปชิดกระจก
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ใช่ค่ะเราต้องอยู่ ชิดกระจก
โอ้
มามามาเดี๋ยวมาเด้อ
ขอมาชิดกระจกข้างหลังมี
มาพร้อมกัน
เอาเอามือ
นี่แล้วเนาะ
แบมือแบมือ
ไอ้มือ มองกันหน่อย สามสี่
พอครับว่าได้จักสิบบาทหมู่บ้าน
ขอให้รวยหน่อย ขอให้รวย
แชะ
ชีส
สิบสี่
เอา
เอาโอเค อ่าอีกครั้ง
เออทายดีๆยายผ้าหัวขาดเด้อ
เราอยู่สิงคโปร์คนเด้อ
คนมาประเทศใดประเทศสิงคโปร์บ่โอ
โอเค
้
ได้ไหม
เออ อ่า
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
ใหญ่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่ไหม
นี่มาไทยอันนี้เยอะเย็นพระบัดนี้ครับนี่ มาไทยก็เป็นเรื่องบัดนี้
สองสาม บ่เห็นหน้าเลย เขาก็พ่นแบบนี้หนึ่งสองสาม พัฒนา หนึ่งสองสาม แบบนี้หามาเลย หนึ่งสอง ดาวค่ะ
ตอนนี้มันขุ่นแล้ววะติ
มักมักหมอลำเมื่อคืน
ฮะ
มักหมอลำน้อย มักสาวหมอลำกับมักหมอลำ
เนอขอบคุณมากนะ
แต่ถ่ายวิดีโอของเราถ่ายสั้นจังเลยเออเสียดาย
เดี๋ยวเข้าไปดูในช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล
เออ
ของช่วยไหมคะ ต้องการค่ะ อยากให้หญิงฟ้ามาเป็นตัวแทนอยู่เมืองเลย จีบไว้ให้เยอะแล้ว
ได้เลย หนึ่ง
จีบไว้ให้เยอะแล้วอยู่เชียงคานก็ให้หญิงฟ้า เอาไปบริหารเลย
มีห้องว่างให้สต็อกของอยู่ค่ะ
เออ นั่นแหละ
สต็อก ไม่มี
ฟ้าฟ้าฟ้าก็เป็นคนที่อยู่
วิธีการสวมถุงรองเท้านะคะให้
เป็น upline นี่ และไทยไป และและยาดมบำรุงจิต บำรุงจิตใจ
ค่ะท่านที่นะคะยืนทรงตัวลำบากนะคะคือยืนทรงตัวไม่ได้นะคะไม่แข็งแรงนะคะก็ต้องหาที่นั่งก่อนนะคะถ้าหากว่ายืนสูงนะคะจะทำให้ท่านนั้นสวมยากค่ะอาจจะเซเสียหลักได้ค่ะส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น
แก้ปวด
ได้หมดทุกอย่าง
ท่านที่พร้อมแล้วก็ทางเข้านั้นอยู่ที่ประตูซ้าย
เอาไปโฆษณา เอาไปโฆษณาแล้วเมื่อกี้ห้าซอง
เข้าไปดูแม่น้ำสองสายนะคะเข้าไปดู
เอาไปแจก
น้ำหอมอร่อย
แม่น้ำสองสี
กางเกง
ทั้ง
ค่ะเข้าไปดูวิถีของคนสอง
เด็กแนวไปซื้อที่ไหนนี่
เอาเมื่อคืนนี่ไง
แขวงเข้าไปชมแม่น้ำโขงก่อนค่ะเมืองอีสาน
แล้ว
เมื่อคืนนี่ไงที่เชียงคาน
หมู่บ้านเล็กๆนะคะที่ท่านเห็นอยู่ด้านซ้ายมือค่ะนั่นคือบ้านใหม่โดนคำนะคะขึ้นวังแก่นท้าว
วัยรุ่นก็ใส่กันไปร้อยเดียว
ที่ได้ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงนะคะที่อำเภอเชียงคาน ตรงที่อำเภอท่าลี่นะคะก็จะมีสะพานข้ามมิตรภาพไทยลาวนะคะที่ข้ามแม่น้ำเหืองค่ะห่างจากสกายวอล์คพระใหญ่นี้สามสิบห้ากิโลเมตรโดยประมาณนะคะถ้านักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ก็จะเป็นอำเภอชาติการของพิษณุโลกนะคะอุตรดิตถ์น่านแล้วก็พะเยาเชียงรายนะคะซึ่งที่นั่นก็จะเป็นแผ่นดินต่อกันนะคะแม่น้ำเหืองนี้ค่ะกั้นระหว่างไทยกับลาวนั้นอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดจังหวัดเลยค่ะ ด้านซ้ายมือนั้นนะคะแขวง กราบไหว้นะคะขอพรจากองค์พระพุทธแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะ วันนี้สาวน้อยพาล้อแล้วก็
ได้มาชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่าน
สาวน้อยเมืองสว่างสาวนาพาล้อและสาวน้อยเมืองสว่างพาเที่ยวสกายวอล์กนะคะบรรยากาศรอบๆสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะยังได้เห็นทัศนียภาพนะคะที่สวยงามนะคะตาม สองฝั่งแม่น้ำค่ะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นแม่น้ำนะคะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ
ทีนี้ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็เชิญมาเลยนะคะ
ไว้ให้ชาวเชียงคานนะคะไว้ให้ชาวท่าดีหมีนี้
ตอนนี้เราเสร็จสิ้นแล้วขึ้นมาจากสกายวอล์กแล้วเก็บภาพสวยๆงามๆได้แล้วนะ
ไว้ให้ท่านนั้นได้มาชื่นชมนะคะ
เราจะไปเที่ยวสถานที่ต่อไปนะคะ
สุขกายสุขใจนะคะแล้วยังได้
ติดตามชมด้วยนะครับ
ติดตามชม
เห็น ทัศนียภาพที่สวยงามแล้วค่ะยังได้อิ่มบุญกลับบ้านด้วย
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของเราสาวน้อยเมืองสว่างแล้วก็สาวนาพาล้อ
ต้น กันร้อนนะคะต้นกอง
คลิป
โอเค
บุญนะคะที่ท่านเห็นอยู่เต็นท์อำนวยการนี้
ต่อไปนะจ๊ะสวัสดี